Damage เราให้ดีก่อนนะ ว่า damage เราพอหรือเปล่า อย่างเช่นตัวเนี้ย damage มันน้อยนะ แต่ โอ้เลือดมันน้อยนะ เนี่ยเราเอาได้ปั๊บเนี่ยเห็นป่ะ แตกหมดเลย แล้ว ผมเอาได้นะเนี่ย เอ่อ ไอโคนเนี่ย แตก แตก ผมจะเอาอีกตัวก่อนนะ แตก หมดครับ เอาละครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเกม Brawl Stars นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Brawler ที่มีชื่อว่า Surge อีกครั้งนะครับ เอ่อ คลิปนี้ผมจะมารีวิว พลังดวงดาวไปให้สุดนั่นเองนะครับ ความสามารถนี้ก็คือการโจมตีหลักของเซิร์ชในตอนนี้ จะกระจายเมื่อปะทะกับกำแพงนั่นเองนะครับ หรือก็คือเมื่อเซิร์ชยิงเข้าไปโดนกำแพงนะครับ ลูกปืนมันจะ แยกออกมาเป็นสองทางนั่นเองนะครับ ก็คือซ้ายกับขวานั่นแหละ โอเค ก็ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค มา ตอนนี้ผมก็จะเก็บกล่องไปก่อนนะ เอ้ย ด่านนี้มัน ไม่ได้เจอตั้งนานแล้วนี่หว่า บอกเลยว่าเซิร์ชเป็นตัวที่เดินช้านะครับ แนะนำว่าไม่ควรเข้าไปใกล้เกินไปนะ เพราะว่ามันจะหนีไม่ได้นั่นเองนะ แต่ จะมีวิธีหนีอย่างหนึ่งก็เป็นพลังเสริมของเขานะ ที่จะสามารถ teleport ได้นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะ อุปกรณ์เสริมของเซิร์ชเนี่ย ผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่โหดพอสมควรเลยนะเซิร์ชเนี่ย ตอนนี้ผมก็จับมากับเอ่อเพนนีนะ ซึ่งผมไม่รู้จักกันหรอกนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็กดดันเข้าไปก่อนนะ เอายิงไม่ติด โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันจะยิงแยกยังไง นี่ปึ๊บเนี่ยมันจะแยกทั้งซ้ายขวาเลยนะ แยกสองอันนะ เนี่ย ตอนนี้เราต้องไปจุดที่ได้เปรียบก่อนนะ กูดื้อมีอยู่สอง แม่งเอ้ย เห็นตัวเดียวนะเมื่อกี้ เสียดายว่ะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเรายังไม่แตกนะ ถ้ายังไม่แตกเราก็ยังไม่แพ้นะ เดี๋ยวสามวิผมเกิด โอเคครับ แตกไป โอ้ยเหลือสองทีม เมื่อกี้เสียดายมากเลยลูกหนึ่งผมยิงไม่ออกว่ะ ทำให้ผม ทำให้ผมไม่ทันว่ะเสียดายเสียดายมากเสียดายมาก โอเคครับ มา บอกเลยว่าก่อนจะ teleport เนี่ย ต้องดูเลือดฝ่ายตรงข้ามให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็ดู damage เราให้ดีก่อนนะ ว่า damage เราพอหรือเปล่า อย่างเช่นตัวเนี้ย damage มันน้อยนะ แต่ โอ้เลือดมันน้อยนะ เนี่ยเราเอาได้ปั๊บเนี่ยเห็นป่ะ แตกหมดเลย เราต้องคำนวณ damage ได้ดีด้วยนะ ไปแบบ พอเลือดเขาเยอะเกินไปเราจะ เอ่อ เราจะเสียฟรีเลย เสียฟรีไม่พอเราอาจตายด้วยนะ ต้องคำนวณ damage ได้ดี แล้วกันนะเซิร์ชเนี่ยมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือเวลาเรายิงโดนสามครั้งเนี่ย มันจะได้อ่าถ้าไม่ตายทันทีเลยนะ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ เนี่ยผมเอาได้นะตัวเนี้ย อืม โอเคครับ พอผมเป็นอัพเป็นพลัง อัพเป็นร่างสองเนี่ย ผมจะวิ่งไวกว่าเดิมนะ แต่เอ่อระยะก็ยังใกล้เหมือนเดิมนะ โอเคนะ อืม มันมีตัวเพิ่มเลือดให้อยู่นะ เราต้องเอาตัวเพิ่มเลือดก่อนนะ ถ้าจะเอาอะ สวยมาก แตกไปหนึ่งครับ นั่นผมว่าแล้วมันต้องมาเอา ดักสวย ดีมากครับลุง โอเคครับ มา ต่อครับ ตอนนี้ผมก็จะตักก่อนนะ เพราะว่า คิดว่า เพนนีเนี่ย เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ จับคู่มาทีไร ต้องมีเรื่องมีราวทุกทีเลย เพราะว่ามันชอบเดินไปประกาศศักดา ดูดิ เอาได้นะเนี่ย โหโดนจีนี่เล่นยิบหายเลยว่ะ หลบ ต้องหลบก่อนนะ โอเค ผมเอาได้นะเนี่ย เอ่อ ไอโคนเนี่ย แตก แตก โอ้ย teleport ผมหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ ได้ระยะแทนมานะ สวย ดีมาก ผมจะเอาอีกตัวก่อนนะ แตก หมดครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะ เกี่ยวกับเจ้าตัวการเล่นเซิร์ชนะครับ ผมแนะนำอย่างชัดเจนเลยว่า คำนวณเลือดตัวเอง เลือดฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ คำนวณ damage ของตัวเองให้ดีนะครับ ก่อนที่จะใช้ teleport ไปหาเขานะครับ รับประกันได้เลยว่าถ้า ถ้าคุณคิดว่ามันแตก รับรองว่าเรียบร้อยแน่นอน แต่ว่าต้องยิงให้โดนด้วยนะ แต่แนะนำผมไม่ แนะนำเอ่อไม่ให้เข้าไปหาไอ้นี่นะ ไอ้ กระบองเพชรน่ะ แล้วก็พวกที่เก่งระยะใกล้น่ะ แนะนำว่า อย่าไปเข้าดีกว่า นอกจากว่าเราจะมีสายฟ้าเยอะกว่ามันนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ อืม ปิดคลิปแล้วกัน